สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งรถ ปั่นนานะครับ ปั่นตมพี่น้องบาดนี่ ฝนตกบ่เซาจักเทื่อนะครับ พี่น้องก็ จำเป็นนะครับ ต้องหว่านตมกันก็มีนะครับ ผู้ใดอดใจไว้ได้ก็ถ้าหว่านแห้งเอาพี่น้อง คันเป็นดินเหนียวดินโลมก็ลำบากนะครับ บ่ว่าสิเป็นรถไถนะครับการปั่นก็บ่ได้ดีได้สวยได้งามดอกพี่น้องปั่นตมนี่ บ่คือจังเฮาปั่นดำเด้นะครับ ปั่นดำนี่ปั่นจังไดก็ได้เด้พี่น้อง ท่านว่าปั่นหว่านนี่โอ้ มันหลุบมันโน่นอยู่ทั่วทีปทั่วแดนล่ะมันบางเทื่อปะไว้ก็มีมันหลดไปบ่ได้นะครับ มื้อนี้ก็ อยู่ทางบ้านบะโคนะครับพี่น้อง โชเฟอร์เฮาก็ ปาวินะครับ ปาวิห้องท่ากระโดนเฮานี่ล่ะ นี่ ปั่นหน้าให้พ่อใหญ่บุญนะครับ ทางบ้านบะโคนะครับ เป็นจังไดพี่น้อง ฝนกะแล กระตกซุมือ มื้อนี้ก็ ลิ้นปล่อยๆมาอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่แห้งนะครับมื้อนี้ L5018ครับฮะ นี่ พ่อใหญ่วันเป็น โชเฟอร์ว่านเขาครับ นะอบต.วันนะครับทางบ้านบะโคเฮา <laughs> เพิ่นว่านตมเลยพี่น้อง นี่ มันที่ไหนมาคือค่ำแล้ว5 โมงแล้วนะครับ สิเห็นหุงว่านหมดเลย <laughs> เอาคนว่านเอานะครับเขาแห้งเลยพี่น้องบ่ได้แซ่ฮอดน้ำนะครับ เพิ่นว่านตม ว่านแบบใดนอบาดนี่ฟ้าวเล่าฟ้าวโพดบ่จังได อ้าว ปั่นกะ มาเลดเป็ดปาดจังน้อยแล้วครับ L5018 SP แม่นคันเขา เฮาแซ่เขาเฮามาไว้มันก็สิไข่อยู่ วันนั้นหนาไว้จังหน่อย เป็นขี้ตมเป็นเล่นนะครับพี่น้อง บ่ใครได้ดีดอกปั้นตมนี่ คันปั้นวานนะครับ คันมันโลม มันก็ไปยากครับ เป็นคู่เป็นขว้างไป อันนี้วันแห้งครับ เขาก็แห้งเลยครับบ่แม่นเขาเปียก แต่ว่าเพิ่นสิลองว่านเบิ่ง ว่านไปเลยแล้วก็ปั้นไปเลยนะครับ
แม่งเฮ็ดบ่เป็นเจ้าเฮ็ดมาท่อนมาอย่าบาดเลย
จอดได้ยังบัด ได้เยอะดอก โชเฟอร์ฝีมืออยู่ <laughs> L50 L5018 ครับ ปาวิ50แรงมาครับสีสูบสีจังหวะ Direct Injection บ่มีเทอร์โบนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง L คูโบต้า018แรงบิดที่155นิวตันเมตรนะครับ ทางนี้คือเป็น ลมๆ น้ำหนักอยู่ที่ตันเครื่องนะครับหรือว่า 1,500 กิโลล่ะพี่น้องรวมถึงโรตารี่รวมถึงพัน น้ำหนักอยู่ประมาณนี้ ยางหน้าขอบ18นะครับยางหลังขอบ26พี่น้อง ใส่ของโอตานิ คูโบต้าเจริญชัยนะครับ สาขาเสลภูมิเฮานี่แหละนะครับ ก็อยาก เป็นคู่เป็นข้องนะครับเพราะว่า ดินบ่พอน้ำนะครับเขาเอิ้นว่าดินบ่พอน้ำเป็นตมเหนียวเหนียว ยามเฮาปั่นมันก็สิเป็นคู่เป็นข้องไปนะครับ บ่คือจังเฮาปั่นแห้ง อยู่ที่ฝีมือของโชเฟอร์เฮานำคือกันนะครับ ผู้เลี้ยงเป็นเลี้ยงหางเป็นผู้ อันนี้ คันผู้บ่เคยเฮ็ดเท่าใดหรือว่าบ่เคยปั่นตมปั่นน้ำก็ อยาก บ่สวยบ่งามออกมาเท่าใดนะครับงาน อยากเป็นคู่เป็นข้องไป บางเทื่อก็ล้มพี่น้อง ก็ล้มก็ปะไว้ก็มีกันล่ะครับ
สูตรบอกสูตรนะเด้อ บอกสูตรมันง่ายเลย
เอาแจ๋วแจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว เสียวสวยเอางามคือปั่นแห้งเอาเฮ็ดบ่ได้ดอกดินเหนียวเหนียวดินน้ำกับบ่พอนี่ นะครับ เอาซ้ำเพชรได้พี่น้อง ก็ลำบากอยู่ รถเพราะว่า มันบ่คือปั่นแห้งนะครับ เอา ฟังนี่ที่นี่มันสิปั่นได้บ่ล่ะมันเป็นตะเหนียวแท้นี่น้ำบ่มีนี่ สิบ่เป็นคู่เป็นข้องอาลาดอีหลีดอยู่บ่นี่ <laughs> บ้านเพื่อจังน้อยล่ะ
เขาไม่ไงบ่งามเดียว เขาขัดเขาผู้คอยคาดเอา คอยฟ้าบอกสักวันดิ
นี่แล้วครับมันเหนียวมันสิเหนียวนะครับนี่ มันก็สิเป็นคู่เป็นข้องไปสำหรับ ให้นี่ เพิ่นว่านดิบๆเลย หันบ่มีน้ำนะครับ ส่วนนี้ก็พอเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องกันน้ำมันทั่ว คันน้ำบ่ทั่วก็ธรรมดาล่ะครับมันก็เหนียวเป็นคู่เป็นข้องไปธรรมดา ต้องทำใจนะครับ ลำบากกันจักหน่อยละหน้าฝน ฝนตกยามเมื่อวานนี่
น้ำนั่นเพิ่นรถเพิ่นก็บ่ว่างมาให้นะ
ทีละคันฝีมือดีแน่งานก็หลาย โซเฟอร์เฮา คันฝีมือบ่ดี เฮ็ดทั่วทีบทั่วแดนหลายเพิ่นก็บ่อยากใส่อยากเอิ้นนะครับ สำหรับโชเฟอร์เฮาก็ได้ แต่ว่าพอวิเพิ่นก็ ใจเย็นครับพอวิ ไปเรื่อยๆครับ นี่ ผู้วานก็ลุยแล้วครับ มันสิค่ำก่อนนะครับนี่มืดก่อนก็สิบ่เห็นหุงวาน เป็นลิ่นๆมาอีกแล้วพี่น้องฝนก็ได้ ช่วงนี้พายุ ยังบ่ทันเซานะครับ เป็นจังไดพี่น้อง ฝีมือเราก็สิไข่จักหน่อยอยู่เนาะครับเนาะ โอ้คันเป็นลมนี่บ่ได้จังซี่ดอกพี่น้องเอ้ย ดีแต่ว่าบ่ลมนะครับ ไปใส่นะครับเป็นผู้วาน โอ้กระตาหน่อยเพิ่นนี่
ตาหน่อยโอ้เด้
เอาไปเก็บเห็ดทอแล้วก็ตาหน่อย
บ้านเขาก็ได้ครับ
<laughs> ว่านเขาก็ได้เป็นบ่ <laughs> ใส่ได้ประโยชน์มากมายสำหรับกระตาหน่อย <laughs> กระตาหน่อยกระตาใหญ่ล่ะครับ เอา จัดไป เก็บหัวงานครับ ได้สำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะครับพี่น้อง L5018 SP ครับ ปาวิแห่งห้องกระโดนนะครับ ถอยหลังเก็บมุมนะครับ ถอย มาเที่ยวนี้น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายรอบสุดท้ายนะครับมาทางนี้ ไงโด ฮะ มาใส่ ถอย โอ้ เอาเก็บหัวงานครับรอบสุดท้ายแล้ว ตึบ เอาละงามแล้วละงามแล้วละ เอาสำหรับคลิปนี้ลากันซ้ำนี้ละพี่น้อง เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ วันนี้อยู่กับสวัสดิ์ ดั้มซิ่งพี่น้องเป็นผู้เว้าผู้จาสู่พี่สู่น้องได้ฟังกันมื้อนี้ L5018 SP นะครับพอวิ แห้งห้องกระโดนว่าซั่นแล้วว่า ปั่นตมนะครับว่านตมเลยเขาแห้งๆว่านเพิ่งสิเป็นยังไงพี่น้อง มันสิเกิดหรือมันสิบ่เกิด พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม